สวัสดีครับ วันนี้เรามีเตาไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาแนะนำนะครับ ครับเตาไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ใช้สำหรับงานอบโลหะนะครับ ความจุภายในโดยรวมอยู่ที่ 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ความกว้างภายในความกว้างอยู่ที่ 900 นะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 1 เมตร ความลึกอยู่ที่ 850 นะครับ มาดูโดยรอบนะครับภายใน ของตัวเตาภายนอกจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ ประตูเปิดแบบสวิงนะครับ เปิดแบบสวิงด้านข้างนะครับ จะมีฮีตเตอร์ terminal heater อยู่ด้านหน้า โดย เตารุ่นนี้จะมีฮีตเตอร์อยู่ทั้งหมด 4 ด้านนะครับ ก็ซ้ายขวา หลังแล้วก็ประตูเตานะครับ อันนี้จะเป็น โดยรอบภายนอกนะครับ ตัวตู้ control ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ มีพวงมาลัยนะครับแล้วมี ชุดมือจับนะครับสำหรับเปิดสวิงนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆนะครับ ตู้ control ก็จะเป็นตู้ control แบบ touch screen นะครับ touch screen นะครับ โดยรอบก็จะเราจะใช้เป็นสี powder coat นะครับ เป็นสีอบที่อุณหภูมิ ประมาณ 200 องศานะครับ ด้านหลังก็จะมีฝาครอบนะครับ ป้องกัน ฮีตเตอร์ terminal อยู่ด้านหลังนะครับ ก็สามารถที่จะ ซ่อมบำรุงโดยการเปิดฝาครอบออก แล้วก็เปลี่ยนได้สะดวกนะครับ เรามาดูภายในเตานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เปิดนะครับ เราเปิดแบบสวิงนะครับ น้ำหนักเบานะครับ เราจะมีชุดแบริ่งนะครับ น้ำหนักเบาสวิงง่าย ภายในนะครับ สังเกตเราจะมีฮีตเตอร์อยู่ทั้งหมด 4 ด้านนะครับ ทำไมด้านล่างเราไม่มีนะครับ เพราะว่าเตาชุดนี้จะเป็นเตาอบโลหะ ถ้าเราเอาฮีตเตอร์ไว้ด้านล่างก็อาจจะทำให้มันมีปัญหาหรือว่าช็อตได้ง่ายนะครับ เราก็ออกแบบมาเอาไว้เฉพาะผนังเตา4ด้านนะครับ ฉนวนภายในเราเลือกใช้เป็นเซรามิกไฟเบอร์โมดูลนะครับ ก็กินความร้อนน้อยขึ้นอุณหภูมิได้ค่อนข้างเร็วนะครับ การติดตั้งฮีตเตอร์สังเกตเราใช้เป็นหมุดเซรามิกนะฮะ สามารถที่จะยึดติดได้ค่อนข้างที่จะแน่น กรณีถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนฮีตเตอร์ก็สามารถที่จะ ดึงหมุดนะครับ ออกมาได้แล้วก็เปลี่ยน ชุดฮีตเตอร์ใหม่เข้าไปได้สะดวกครับเปลี่ยนง่ายนะครับ โดยเรามีบริการเปลี่ยนให้นะครับ ตัวประตูเตาก็จะมีฮีตเตอร์เหมือนกัน ครับฉนวนก็จะใช้เป็นเซรามิกไฟเบอร์เหมือนกันน้ำหนักเบา นะครับลดน้ำหนักของตัวเตาไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนระบบ safety ตัวประตูเตาเราก็จะมี limit switch นะครับ กรณีถ้าเปิดประตูเตาระบบการทำงานของฮีตเตอร์ที่จ่ายไฟก็จะตัดการทำงานทันทีนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน นะครับ ไม่ให้โดนไฟช็อตไฟดูดได้ง่ายนะครับ เราเน้นนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ หลังคานะครับ ให้เจ้าหน้าที่ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ control กันนะครับ ระบบ control รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น แบบ touch screen นะครับ ก็สามารถที่จะเลือก ควบคุมหรือว่าตั้งค่า ผ่านหน้าจอ touch screen ได้เลย หรือว่าจะมาตั้งค่าตรงตำแหน่งของตัว controller ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใช้หลายๆคนเหมาะที่สุดก็ ตั้งด้านบนก็จะง่ายนะครับ ตัว controller เราใช้ของญี่ปุ่นนะครับ ยี่ห้อชินโกะนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เรามีอะไหล่สำรองหรือว่ามีชุด สำรองให้นะครับ ตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับ ส่วนหน้าตู้ control ก็จะมี ชุดไฟโชว์สถานะการทำงานอย่างชัดเจนนะครับ โดยปุ่มควบคุม selector switch ก็จะอยู่ขวามือนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ซึ่งเพิ่มในส่วนของ option มาในเรื่องของการเลือกโปรแกรมนะครับ ชุดนี้เราตั้งไว้ 3 โปรแกรมนะครับ ซึ่งสามารถทำได้สูงสุด นะครับถึง 16 โปรแกรมนะฮะ ลูกค้าก็สามารถที่จะกดเลือก selector โปรแกรมที่ record ไว้จากตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างสะดวกง่ายนะครับสำหรับ User ที่มีการใช้หลายคน ส่วนแอมมิเตอร์ก็จะมีโชว์สถานะการกินกระแสไฟกิโลวัตต์นะครับ โวลต์นะครับอย่างชัดเจนนะครับ นะครับ ระบบการทำงานการจ่ายกระแสไฟใช้ระบบ SCR นะครับเป็นระบบ 420 สามารถที่จะจ่ายเป็น 0 ถึง 100% ได้นะครับ ทำให้ อุณหภูมิสม่ำเสมอนะครับแล้วยืดอายุการใช้งานของฮีตเตอร์ได้ค่อนข้างที่จะดี ตอนนี้เราได้ทำการอุ่นเตานะครับไปที่ 200 องศา สังเกตนะครับความแม่นยำของอุณหภูมินะครับภายในก็จะอยู่ที่ประมาณบวกลบ1นะครับ บวกลบ1นะครับ การลิงก์หน้าจอก็จะเท่ากันนะครับด้านล่างด้านบนก็จะเท่ากันนะครับ เราเน้นให้ user คนใช้งานใช้งานง่ายนะครับ ออกแบบมาลักษณะนี้นะครับ ครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะครับจากเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือเว็บไซต์หรือติดต่อทาง ID Line นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับเราจะมีเตาดีๆมาแนะนำให้ท่านในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ